สวัสดีครับวันนี้ร้านก้องโซล่าเซลล์พลังงานแสงอาทิตย์พลังงานที่ไม่มีวันหมดนะครับวันนี้มาติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้วันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้ติดเป็นชุด แผงโมโนสามแผงนะครับแผงสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์นะครับสามร้อยแปดสิบห้าวัตต์ นะครับ submerse หนึ่งจุดห้า แรงนะครับหรือว่าแรงครึ่งนะครับตัวนี้ใช้ท่อท่อสูบนิ้วครึ่งนะครับหย่อนไปที่ประมาณ หกท่อนนะครับเนี่ยครับได้น้ำประมาณนี้นะครับ ห้าพัน ถึง หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าน้ำไหลประมาณนี้ นะครับตอนนี้ก็วันนี้จะเป็นวันที่ฟ้าค่อนข้างจะมีเมฆมากนะครับเนี่ยเราถือโอกาสช่วงนี้มีแดดออกมานะครับนิดหน่อยนะครับก็ ยังได้น้ำอยู่นะครับ ห้าพัน ถึง หกพัน ลิตรแน่นอนนะครับถ้าไหลประมาณนี้นะครับท่อนิ้วครึ่งหย่อนไป หกท่อนนะครับยี่สิบสี่เมตรนะครับนี่เราใช้แผงเกรด A นะครับแผงโมโนเกรด A มาตรฐานนะครับโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ เดินท่อวางสายนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ้าของนานิดนึงนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมซื้อมาจากไหนเนาะครับ
อ่าพ่อพิพาคนงามครับ
พิมพ์ผ้าค้นงาม
ครับอยู่บ้านโนนสร้างคำตำบลสุมเสาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ครับผม บ้าน
โนนสร้างคำครับ
โนนสร้างคำเนาะ
ครับ
อ่าตำบล
สุมเสาครับ
สมเศร้า
อำเภอเพ็ญ
อำเภอเพ็ญเนาะ
ครับ
จังหวัดอุดรธานี
ครับ
ได้ได้ยินว่าเป็นผู้นำชุมชนแม่นบ่ครับเป็นเป็นหยังก่อครับ
ครับเป็นเป็นอบตครับ
อบตจักจักสมัยเหรอครับพี่
ครับ นี่สมัย ที่สองครับแต่ว่าก็เลื่อยมาสิเข้าแปดปีแล้วนะครับ
อ๋อครับอ่าติดตามผลงานร้านก้องโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์นี่
ครับ ติดตามประจำ
มาโดนบันไดเนาะครับ
ครับโดนแล้วครับเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
โอ้ครับอ่าเป็นเป็นจังไดครับปริมาณน้ำที่ที่เห็นอยู่ตอนนี้
ก็พอใจครับพอใจ
ครับ
เห็นน้ำออกก็พอใจแล้วนะครับ
ครับตอนตอนฟ้าครึ้มเมื่อกี้นี่เป็นจังไดพี่
ก็ไหลอยู่แต่ว่าก็บ่เต็มท่อปานใดแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้
อ่า เพราะว่าลูกค้าบางคนว่า อ่า เวลาฟ้าครึ้มมันน้ำบ่ไหลนี่แม่นบ่
ครับ แต่ว่าเห็นแล้วเดี๋ยวนี้คือครึ้มกับไหลคือเก่า
ไอ้ ครึ้มก็ไหลเนาะ
ครับผม
แสดงว่าแผงมีคุณภาพปั๊มเขามีคุณภาพ
ครับ ครับ
นะครับอ่า ขอฝากเบอร์โทรกับพี่น้องมีเบอร์โทรบ่ครับผม
มีครับมี
อ่าขอเบอร์ให้พี่น้องนะครับ
อ่าศูนย์หกสองเก้าเก้าสี่หกสามเก้าศูนย์ครับ
ครับ อีกอีกรอบนึงครับผม
ศูนย์หกสองเก้าเก้าสี่หกสามเก้าศูนย์ครับ
ซื้ออ่าพอ
อบตพิมพ์ผ้าค้นงามครับ
อ อบตพิมพ์ผ้าโคตรงาม
ครับตำบลสุมเสา
เนาะโคตรงามสมซื่ออยู่
ครับผม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับ
สำหรับพี่น้องอ่าที่อยู่นะครับพี่น้องที่อยู่อ่าตำบลสุมเส้านะครับอำเภอเพ็ญนะครับ
ครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับสนใจโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ก็ ติดต่อร้านก้องโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์ได้ แล้วก็ติดต่อผ่านทางอบต
พิมพาครับ
พิมพาคนงามได้เด้อพี่น้องเด้อ
คนงาม ครับ
ขอบคุณครับ
ครับยกโป้ให้ครับยกโป้
ครับ ครับผมสุดยอดเลยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่านี่ครับ
สวัสดีครับ
คือหน้าตาของผู้มีอุปการะคุณนะครับ เป็นผู้มีอุปการะคุณนะครับนี่ครับ ระบบเราเราเน้นการการติดตั้งเรื่องโครงสร้างนะครับ เราเราเน้นนะครับ อันนี้นะครับ ระบบการเก็บสายเก็บตู้ control นะครับ มี surge กันฟ้าผ่าเรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มแล้วนะครับ อ่า ฟ้าครึ้มนะครับ เนี่ย อ่า ตอนนี้ก็ ทำงานปกตินะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามทาง YouTube นะครับ หรือว่าพี่น้องทางอุดรธานีนะครับอ่าอำเภอเพ็ญนะครับ อยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ อ่าโทรสอบถามได้เบอร์ร้านกล้องก็เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง สอง ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง หรือว่า อ่าท่านที่อยู่ในละแวกนี้ก็โทรมาหา ท่านอบตพิมพาคนงามได้นะครับ ซึ่งท่านเป็นผู้มี อุปการะคุณนะครับ ท่านที่เรียกใช้บริการจากร้านก้องโซลาร์เซลล์ นะครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนขอบคุณทุกท่านที่ เรียกใช้บริการจากทางร้านก้องโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์ด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ไม่มีอะไรจะฝากนะครับอขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับมีความสุขทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ